คลิปภาครถลิเวียแอนิเมชัน
โหลดด้วย
เออ เออ
ไม่ต้องถ่ายเราจะถ่ายแค่หน้าปิง
หลายกรณีกับหลายคนมากเลยนะ
เลิกถ่ายได้ละ
ตกลงอย่ายุ่งกับคนอื่นดิ
เด้
ตกลงตกลงเบิร์ดไหน
เบิร์ดแลนด์แดนมหัศจรรย์
ข้อแรกตอบได้เปล่า
ดูความพยองของเขาสิครับ เขาไม่จบกับเบิร์ดโนเปียนะครับถ่ายหน้าเขาไว้นี่คือหน้าเขา
เบิร์ดโนเปีย
ชาเย็นเขายังไม่ยอมแพ้นะครับและเหลียกับร้านค้าไหมคนขายยังบอกเรียกชานม
คนขายเรียกชานม
ปิงไม่ต้องหรอกเขารู้ปิงไม่เคยซื้อแผ่นแท้ ปิงก็คงดูของปลอมมาแล้วปิงก็
ซื้อมีแผ่นแท้อยู่ยืมของน้องมาดู
นอกดีวีดีหรือซีดี
อายุน้องมา
ซีดี
ภาพไม่เสียงไม่ชัดนะ
แล้วดูในโรงมาแล้ว
ไม่เปิด
ดูที่
เอ้ยมันค้างแล้วอ่ะ
เฉลิมกรุงจะเถียงเลย
เริ่มกุ้ง
เบิร์ดโทเปีย
เรื่องนี้จำได้ไปดูกับ
เบิร์ดไหน
ยังไม่จบ
พ่อแม่
เบิร์ดไหน
เบิร์ดไหน
ยังเบิร์ดแลนด์
เบิร์ดไหน
เบิร์ดแลนด์แดนมหัศจรรย์
แดน
ดูกี่รอบ
และชาอะไร
ซื้อมา
สอบอะไรสอบวิชา
หายเราซื้อ
ออนไลน์นะ
จีครับ
จีนเหรอ
กินหลักครับ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน
ชานม
ไม่มีเว็บไหนเข้าข้างเลยเปิดไม่ได้
ชานมใช่ไหมเบิร์ดไหน
เบิร์ดโนเปีย
เอ้ยจบ
เดี๋ยววันเสาร์ก็จะกลับไปดูแล้วจะไปบันทึกเสียงมาจากจอเลย
ยอมแพ้ไหม
เคยดูโดเรมอนเปล่าโดเรมอนอัศวินแดนที่ผมรู้อะ
โกโกล่าแฟนไปไหนล่ะ
เบิร์ดอะไร
เบิร์ดโทเปีย
เบิร์ดโนเปียเว้ย
ที่ตรงไหนอะ
ยอมแพ้ไหมตกลง
เว็บของโรนก็เขียนว่าเบิร์ดโทเปียแกอย่ามาเถียงเขาดิ
เฮ้ยนี่มันทุกคนลุมนายเลยนะ
ก็คือมันเอาคล้ายๆยูโทเปียยูโทเปียคือดินแดนที่ไม่มีจริง ก็เหมือนเบิร์โทเปียคือดินแดนนกที่ไม่มีจริง
เออ
จุดประเด็นเองนะเขาไม่เกี่ยว
พ่อที่มันชานกเป็ดเป็ดเป็ด
นายยังไม่ยอมแพ้
มันเป็นสิทธิ์ของเขานะไม่เกี่ยวกับ
จริงดิ
คือก็คือก็คือผิดก็ต้องยอมรับบ้างดิว่ามันคือ
คนอื่นต้องมาบังคับให้คนอื่นเขาเชื่อเนี่ย
คือเขาบอกว่าผิดอยู่แล้ว
โทเปียจริง
แล้วปิงก็เถียงว่าโนเปียโนเปียเว้ย
จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าของไม่เกี่ยวกันเลย
เขาก็อยากให้แกเข้าใจให้มันถูกเกิดอนาคตไปแกไปคุยกับคนอื่นขึ้นมาแกอายเฮ้ยแป๊กๆหน้าแตกขึ้นมาปกติปิงก็หน้าแตกบ่อยๆอยู่แล้วอะ
สิทธิ์เป็นคนเลย ไม่อาย
เออไม่อายก็ไม่อาย
หน้าด้าน
อือตอบขึ้นมาเองด้วย
จริงนายบอกเองไม่ใช่เหรอ ถ้ามีหลักฐานนายจะเชื่อ
เคยดูโดเรมอนตอนอัศวินแดนวิภพปะ
นี่ก็มีหลักฐานแล้วไงไม่เชื่อ
หรือไม่เชื่อ
ที่ปิงเถียง
ไม่ใช่ ก่อนหน้านั้นนายพูดว่าถ้านายถ้ามีหลักฐานนายจะเชื่อ
เออ
เขาให้วาลิตยืมค่าบัตรคอนเสิร์ต
ๆร้อยหนึ่ง
แต่นี่หลักฐานก็มีแล้วแต่จบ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 
พัน
เออ
อันนี้สามนาทีนะ
จบได้แล้ว
ไม่รู้ว่ามันเก็บภาพไหนคัด
ลืมไปแล้วเนี่ย มาพูดอีก
คัด คัด
เฮ้ยแต่ไม่มีเว็บไหนเปิดได้เลยว่ะตอน
ทำ
อ่ะให้เลือกชื่อเบิร์ดโทเปียกับเบิร์ดโนเปียจะเลือกชื่อไหน
อะไรนะ
เบิร์ดโทเปียกับเบิร์ดโนเปีย
คืออะไรอ่ะ
ให้เลือกชื่ออ่ะ
เคยดูโดเรมอนหรือเปล่า
เดี๋ยวคอยดูมันเรียกโนได้ยี่แต่ไอ้เออเออเออ
แต่ตอนไอ้นี่ที่พูดอะไม่เคยดู
อันเนี้ยชื่อไหนอ่ะ
เอาเอาชื่ออันนี้ดีกว่าชื่อฝั่งเนี้ย
ฝั่งไหนเนี่ย
ทำไมเลือกเบิร์ดโนเปีย
คืออะไรอ่ะ
มันคือชื่อดินแดน
อ่านแล้วยังไงต่อ
คือเลือกระหว่างชื่อเบิร์ดโทเปียกับโนเปีย
เรื่องไหน
มันเหมือนกันเหรอหรือว่าไง
คือพี่ปิงอะเถียงบอกว่ามันเรียกว่าเบิร์ดโนเปีย
อันนี้ก็ได้อะ
ถามกูจิโกะเลยปะล่ะ
เห็นปะเดี๋ยวก็โทรถามคุณโกะให้
เดี๋ยวก่อน ก็น้องบอกว่าอันนี้ก็ได้
อ๋อ เถียงเถียงเรื่อง ไอ้ว่าโดเรมอนตกลงมันดินแดนอะไรใช่ไหม
คือพี่ปิงเขาเถียงมาหลายคนแล้วใช่ไหม
ใช่
มาครับปิงกากปิงกาก
ใช่
ปิดประเด็น จบ
เอาจริงๆ เปิดเว็บโรสก็จบแล้วนะเว้ย ไม่ต้องไปเปิดดูวิดีโอหรอกโรสก็เขียนว่าเบิร์ดโทเปียแกก็เถียงเขาว่าเบิร์ดโทเปีย
เฮ้ย โง่ปัญญาอ่อน
เออเออเน้นๆเลยอะ
แชมป์มาจุดประเด็นเขาเลิกไปแล้ว
มีแต่เด็กกะหลงโปงก็เรียกว่าเบิร์ดโนเปีย
ปิงปิงเป็นไงครับ
ก็เลิกไปแล้วจุดประเด็นทำไมอ่ะ
มีแลกเหรียญสิบสองเหรียญป่ะ
ไม่มีเหรียญสิบอ่ะ
เหรียญห้า
นี่ธนาคารได้ป่ะ
เหรียญห้าก็ไม่มีอ่ะ
เหรียญบาท
เดี๋ยวแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
หาแลกตั้ง
ไม่เกี่ยวเลยเราเพิ่งจะดูเลยสิบขวบแล้วก็ยังปีที่แล้ว
ขนาดโงกุลเนี่ย โงกุล
โงกุลมี
เขาเพิ่งดูเมื่อ
โงกุล
โกคู
อาทิตย์ที่แล้ว
แต่ดูแล้วโงกุลเนี่ย
โมกุลมีแต่เด็กกะโหลงเรียก
บ้าเนี่ย
เดี๋ยวแจ้งเถียงกันอีก
เรียกโกโก
สายสายญี่ปุ่น
เอออันนี้
อ่ะ
อ่านว่า
ดูเลย
แกงตูเป็นในเครือโรสใช่เลย
ใช่ แล้วคือพอเราลงมาตรงนี้
ตรงไหนครับที่ไหนที่ไหนครับ
เบอร์โทเปียอยู่ไหนเบอร์โทเปียเบอร์โทเปียเบอร์โทเปีย
เปิดหนัง เปิดหนัง
เปิดหนังมัน แกกล้าเสียเน็ตปะล่ะ
ไหนหัวหัวฟาดฟาด
หาก่อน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 อยู่ไหนวะ
ไม่ใช่
โอ้พี่ปืน
เออบ้านเขามีช่องแกงการ์ตูนอยู่ แล้วเวลามันโฆษณาไอ้ไอ้อัศวินแดนที่หกอ่ะ
วันก่อนมันเขียน
มันก็พูด เบิร์ดโทเปีย
ยู จะยูโทเปีย
ยูโทเปีย
จะยูโทเปีย
ชื่อดินแดน
โธ่
มีอะไรนะ
พอมันด้วย
แยกใส่สองถุง
มันมีโทเปียกับโนเปีย แต่ว่า
ทำบุญให้
อย่างภาพมันใช้โทเปียเว้ยเพราะเพิ่งดูเมื่อไม่นานมานี้เห็นป่ะ
ท่านจูนสงเคราะห์
อนุเคราะห์ร้านโจรด้วย
เนี่ยวันก่อนตรงนี้มันก็โทเปียนะเว้ย
ไม่ต้องมาทวงครับลังรอให้จูนมาเลยแม่ก็จะไปหาเอง
เหลือเท่าไหร่ จุงเหลือจุงเฉลยนะคะ ดินแดนทายสิเฉลยนะคะ ดินแดนเบอร์โทเปียค่ะ เบอร์โทเปีย โอเคนะคะ สรุปจบค่ะจบประเด็น
อืม
บ๊ายบายค่ะ
ดูสปอนเซอร์จูด้วยนะคะ
คัด ทำไมอ่ะ
ดูก่อน
มันเถียงเขาเว้ยว่าโดเรมอน
ตกลงใครชนะ
เคยดูตอนอัศวินแดนมีหกป่ะ
นึกว่าข้อสอบ
แม่งเถียงเขาไม่หยุดเหมือนชานมเย็นเลยอ่ะ
สัตว์หยุดประเด็นชานมได้ปะ
อย่าบอกนะ.